มาค่ะทุกคนยังอยู่ที่งานเกษตรนครพนมนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนเจ๊ปิ๋มมาเป็นรอบที่สองนะคะสำหรับปีนี้รอบแรกเราตั้งใจจะมาเอาดอกกุหลาบและก็กล้วยไม้นะคะทุกคนแต่สิ่งที่ได้ไปนั่นก็คือต้นมะพร้าวล้วนๆนะคะและต้นกันเกาต้นเงาะต้นดอกโมกหลายอย่างเลยนะคะทุกคนวันนั้นมาวันนี้ความตั้งใจใหม่ของเจ๊ปิ๋มช่างกิจนะคะทุกคนเราตั้งใจที่จะมาซื้อน้อยหนานะคะทุกคนหรือว่ามาเคียบบ้านเฮานี่นะคะอยากได้มาเคียบง่ายเด้อสู้บาทนี่ค่ะแต่สิ่งที่สอยได้อันแรกก็คือต้นโมกนะคะทุกคนครั้งที่แล้วช่างกิจเพิ่นสอยไปสองต้นนะคะเออวันนี้ก็จัดไปอีกสองต้นนะคะทุกคนเพิ่นว่าต้องปลูกหน้าบ้านสวนนะข้างละสองต้นจะสวยนะคะทุกคนสวนพี่เป็นปื้มเด้อนี่ไม่ได้สนต้นมงต้นไม้นะคะทุกคนคนคนนี้เขาเพิ่นสิสนแต่อาหารการกินนะคะเจ๊ปิ๋มบอกบอกแล้วว่าบ่ได้มีแค่ต้นไม้นะคะเด้อของกินนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วค่ะก็เลยมาแบบชิลๆนะคะทุกคนปิดร้านช่วงบ่ายเด้อเมื่อวานน่ะมาหลังจากที่เพิ่มพลังนะคะทุกคนเออเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะค่ะแล้วก็คนจะเยอะมากเลยนะคะทุกคนเยอะกว่ารอบรอบนั้นที่เจ๊ปิ๋มมานะคะคนสิบ่หลายปานนี้เนาะค่ะแต่มื้อนี้คนเยอะแล้วก็พันไม้ก็ยังเหลือเยอะแยะอยู่ค่ะทุกคนพอได้ลุ้นนะคะทุกคนเราก็ภารกิจวันนี้ก็จะตามหาน้อยหนาหรือว่ามาเคียบต่อไปนะคะบทสรุปเดี๋ยวคอยดูว่าเราจะได้น้อยหนาหรือเปล่านะคะทุกคนจะไปปลูกที่บ้านสวนสักสองสามต้นเลยเจ๊ปิ๋มมาเอ่อจู่ๆปีนี้ก็ชอบกินน้อยหนานะคะทุกคนก็เลยอยากมีเป็นของตัวเองเนาะค่ะเนาะอ่าตามหาต่อไปนะคะทุกคนเออแต่สิ่งที่ได้นะคะรู้สึกว่าช่างกิจเนี่ยเพิ่นเล็งนี่ราคาน้อยหนาโอ้ยบ่แม่นทุเรียนนะคะทุกคนเออบอกว่าเออเอาทุเรียนแค่สองต้นนะคะเพราะว่าที่สวนมีอยู่แล้วสองต้นมันดูแลยากเนาะมันดูแลยากนะคะทุเรียนก็เลยบ่อยากให้เอาปานใดนะคะยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเออค่ะว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเนาะค่ะเนาะไม่มีนะคะสองต้นบ่ได้แล้วเด้อบอกว่ามันดูแลยากสรุปช่างกิจซอยไปสี่ต้นนะคะทุเรียนทั้งต้นน้อยและก็ต้นใหญ่นะคะทุกคนดูเหมือนฝนจะตกนะคะทุกคนเออเฮาก็เลยสิกลับบ้านก่อนนะคะแต่ก็ตกได้แค่นี้นะคะเมื่อวานสรุปที่ได้มานะคะทุกคนทุเรียนสี่ต้นแล้วก็มีสาเกต้นโมกอีกสองต้นนะคะทุกคนอ่าจัดไปเบาๆนะคะวันนี้ชิวๆปีหน้าโปเด้อจังได้พอกันใหม่นะคะ
สรุปหมักคงหมักเขียบน้อยนงน้อยหนาหน่วยใหญ่ๆที่ตามหาเนี่ยบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนอะไรที่ตั้งใจไว้อันดับหนึ่งนี่จะไม่ได้เกือบทุกครั้งเลยนะคะเป็นเรื่องปกติของช่างกิจและเจ๊ปิ๋มนะคะทุกคน
ก่อนที่จะเข้าข้างในบ้านสวนริมน้ำนะคะทุกคนเจ๊ปิ๋มก็ เอาบรรยากาศข้างนอกมาฝากนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ที่เมืองนครนะเสียงฟ้าฮ้องหึมห้ำหึมห้ำพายุเข้าเด้อค่ะเด้อแต่ที่บ้านสวนเรานี่สงบนิ่งนะคะลมพัดเย็นสบายนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศรวมๆนี่ก็คือเย็นสบายมากแต่ว่าเสียงฟ้าร้องอยู่ไกลๆน่าจะอยู่แถวเมืองนครพุ่นละค่ะ
เราปล่อยให้ช่างกิจเพิ่นขนต้นไม้ลงเนาะค่ะเพราะว่าต้นไม้ที่ได้มาไม่เยอะเหมือนวันนั้นนะคะทุกคนส่วนเจ๊ปิ๋มก็จะพาทุกคนมาเสพบรรยากาศ สามร้อยหกสิบองศาหน้าบ้านสวนริมน้ำนี่นะคะทุกคนไม่แดดนะคะวันนี้แล้วก็ลมสบายๆเพราะว่า ทางเมืองนครฝนตกพายุเข้านะคะแต่แถวบ้านเรานี่ก็คือได้รับอิทธิพลความเย็นสบายตรงนี้เลยนะคะทุกคนวันนี้กะว่าจะรดน้ำต้นไม้นิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าหวังฝนตกนี่ก็สิเป็นไปไรแล้วค่ะสรุปวันนี้เจ๊ปิ๋มก็ปิดร้านครึ่งวันนะคะทุกคนเพราะว่าอยากไปซื้อต้นไม้อยู่งานเกษตรนะคะมันเป็นมื้อสุดท้ายแล้วค่ะอ้าก่อนกลับนะคะทุกคนก็เอาบรรยากาศนี่แหละผลผลิตบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจมาดูนะคะทุกคนแตงโมกับน่ารักตะมุตะมิเลยค่ะเด้อรอชมว่าเราจะได้กินไหมหรือน้องจะตุยก่อน
ฝากติดตามด้วยค่ะทุกคน